สวัสดีค่ะป้าเดือนปลูกต้นกาแฟไว้กำลังไงกำลังงาม สิเอาไปไว้ถ้าปลูกให้ เอาเมล็ดมันมาเพาะ ได้อยู่อั่นสามสองสามต้นเนาะค่ะเนาะเอาเมล็ดมาเพาะ หลายอยู่มันขึ้นสองสามต้นหนึ่ง กำลังใหญ่ใบงามงาม ต้นกาแฟ สิเอาไปปลูกอั่น ไว้ลพบุรีเนาะค่ะเนาะสิลองเบิ่ง มันสิงามบ่ ป้าเดือนก็เลยอั่นถ่ายมาให้เบิ่งป้าเดือนเพาะไว้เนาะค่ะเนาะงามงาม อันนี้พริก กำลังเป็นหน่วยหน่อย กำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ พริกป้าเดือนกำลังออกดอก ป้าเดือนการ เพาะอันนี้เพาะโหระพาไว้นำใส่ถ้วยแก้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ถ้วยแก้วเอาไว้ ยามนั้นก็สิเอาไปปลูก อันนี้กำลังออกดอก โหระพากำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ ปลูกใส่ถ้วยแก้วไว้ มันกาแฟต้นงามงามออกดอก ออกยอด อันนี้ออกดอกนี่ อันนี้ออกดอกงามงามเนาะค่ะเนาะ โหระพาพวง งามคัก ป้าเดือนก็สิเอาไปปลูกเบิ่งบ่ฮู้ว่ามันสิอั่น ต้นใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะสิลองปลูกกาแฟเบิ่ง ใส่ให้ไว้จักสองสามต้น เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ